เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ดีต่อใจตั้งแต่งานแถลงข่าวเลยนะคะสำหรับงานบอลช่องสามที่แฟนๆคิดถึงงานมหกรรมความบันเทิงครบรอบ 53 ปี สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม Beloved Festival 53 ปีดีต่อใจ ซึ่งไฮไลท์ของงานนะคะนั่นก็คือการเปิดตัวผู้จัดการทีม ซึ่งเป็นผู้หญิงเป็นครั้งแรก และการจับฉลากทีมของนักแสดง ซึ่งปีนี้แบ่งเป็นทีมสีเหลืองและสีม่วง ส่วนใครจะอยู่ทีมไหนบ้าง เรื่องนี้ต้องขยี้มีมาให้ชมค่ะ
ศูนย์โอ้โหยิงมาแล้วโอ้โห เกสกับคุณบอยได้สีที่สลับกันเลยนะ โอ้โห โอ้ ดึงไปสิ อ้าวโอ้โห
ถึงพี่จะแบบอายุเยอะกว่าแต่พี่ว่าพี่คุมทีมพี่ได้แล้วก็พี่สามารถชนะเด็กอย่างเจนนี่ได้แน่นอน
ก็วันนี้ผู้จัดการทีมมาคนเดียวนะคะ อีกคนก็ถือว่าปรับแพ้เลย
พี่แอนทองประสมยังยังอันนี้เขาแบบติดภารกิจครับผม เดี๋ยววันจริงมาแน่นอน
ชนะตั้งแต่แรกเห็นละ
เป็นไง
คือแบบดูสิคะของเราคือแบบคุณภาพจริงๆ เราไม่พูดเยอะค่ะ
ทีมผมเนี่ยเรียกว่ามีคุณภาพมากเพราะว่านักกีฬาเยอะครับทีมผมมีวินัยด้วย
ทีมผมไม่เน้นวินัยครับ เน้นที่พลังครับผม
พลังฝีปากพลังฝีปาก
ปีนี้เอ่อนักฟุตบอลของเรานะก็แบบมีน้องๆที่ขึ้นมาบอกว่า
วิ่งแทนเรา
เออวิ่งแทนเรามาเสริมทีมกันเยอะเลย จุดเด่นของทีมเราคืออะไรฮะ จุดเด่นของทีมเรา
ฝากบอกทีมนู้นว่าเก็บขิงไปกินกับโจ๊กดีกว่า
โอ้โหพี่ เอาว่าไงดี
เอ้า
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับของสีม่วงพวกผมมาเอาจริงครับของจริง แต่ว่าปีนี้ที่จุดเด่นอย่างหนึ่งคือเราจะได้เห็นน้องๆใหม่ที่ยังไม่เคยร่วมเตะฟุตบอลช่องสามเลยปีนี้น่าจะได้ลงสนามกันเยอะ
ผมทำประวัติศาสตร์ครับ ผมจะเตะไม่เข้าทุกปีครับ ถ้าเตะเข้าเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ปีนี้ต้องเข้า
ปีนี้เข้าปีนี้เข้า
คือถ้าผมไม่เข้ามันผิดที่
พี่เกสพี่พี่ก็ได้
คุณอยู่สีเหลืองแล้ว
อะไรครับ
คู่มั่นคุณอยู่สีอะไรครับ
นั่นแหละสิครับก็ต้องอยู่สีเหลืองสิครับ
สีเหลืองเหมือนกันเหรอ
สีเหลืองเหมือนกัน
อ๋อ
หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้แหละเดี๋ยวเอ่อเราพร้อมระเบิดพลังในสนามแน่นอน
ก็ฝากมาเชียร์พวกเราเยอะๆครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีม่วงก็มาเชียร์พวกเรา แล้วก็มาเชียร์ช่องสามนะครับทุกคนที่ช่องสามต้องมาแน่นอนครับ
ครับผม
ครับผมก็ฝากเชียร์ทุกคนเลยครับ ฝากเชียร์ตั้งแต่ตอนซ้อมเลยนะครับ พวกเราสัญญาว่าจะมาซ้อมกันใช่ไหมครับ
เลือกได้หรือยังคะว่าจะอยู่สีเหลืองหรือสีม่วง ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปเจอกันได้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตหรือเกาะหน้าจอรอชมได้ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม นะคะ เซอร์ไพรส์รออยู่อีกเพียบเลยละค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง